สวัสดีครับ พบกับรายการ B-Boy Gamer League TV นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ทำให้ NPC แบบเป็นตัวซอมบี้มาให้มันเป็นแบบ NPC ธรรมดาแบบเป็นแบบชาวบ้านนะครับ ก็มีวิธีดังนี้ครับ ก็ เอาเห็ดน้ำตาลแล้วก็ดวงตา Enderman มาเอ้ยดวงตาแมงมุมอย่างนี้นะครับ มาทำเป็นในนี่ อย่างนี้ ก็เริ่มทำกันเลยนะครับนี่ก็ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับได้อย่างนี้เสร็จต่อมาก็ ผมขอใช้ตักน้ำก่อน แอปเปิลทอง ครับ ก็ ต่อมาก็เริ่มปรุงยาแล้ว ก็ ตอนแรกผมก็ใส่ หู Nether ไปก่อนเลยนะครับ ก็ ผมก็รอเวลาก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อมาก็ใส่ตาแมงมุมดองนะครับ แล้วต่อมาก็ใส่ดินปืนนะครับ ก็ตอนแรกก็โยน ยาแห่งความอ่อนแอใส่มันก่อนเลยนะครับ นี่แล้วต่อมาก็ให้แอปเปิลทองมานะครับ แล้วมันก็จะมีแบบ ควันสีแดงมานะครับ ก็รอเวลาให้มันกลายเป็น NPC ชาวบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะรอให้ดูครับ ผมว่าน่าจะประมาณสัก4 นาทีครับ ก็ถ้ามันยังเป็นซอมบี้อย่างนี้ก็อย่าเพิ่งเดินไปไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะหายไปครับ เพราะพวกแบบ 1.8 มันก็จะแบบรีพวกไอ้พวกนี้ออกนะครับ รีพวก monster ออกครับ บางครั้ง ก็ผมแนะนำให้เฝ้าไว้นะครับ ถ้ามันเป็นแบบ NPC ชาวบ้านแล้วก็ปล่อยให้มันเดินไปนู่นไปนี่ได้ครับ เพราะถ้ารีแล้ว NPC มันจะไม่หายครับ ถ้าเป็นแบบว่าเป็นแบบ NPC ชาวบ้านนะครับ ก็ต้องรอเวลาสักประมาณสัก4 นาทีก็ เวลามันก็นานนะ4 นาทีสำหรับผม ก็รอไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งครับ แค่แป๊บเดียวแล้วก็ได้แล้วครับ ผมจำได้ว่า4 หรือ 5 นาทีนะ แต่ผมว่า4นะ เดี๋ยวสัก รอก่อน ผมขอทุบตรงนี้ก่อนแล้วกัน ต้องรอ ถ้ามีควันแดงๆนี้ก็แปลว่ามันมีปฏิกิริยานะครับ จากการที่เอา ยาอ่อนแอให้โยนใส่มันแล้วก็ตามด้วยแอปเปิลทองครับ ก็มันก็จะมีปฏิกิริยาสีแดงเป็นแบบควันสีแดงฟุ้งๆครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็เป็นแบบ NPC ธรรมดานะครับเนี่ย ก็เป็นแบบอย่างเงี้ย ก็ผมขอจบ คลิปแค่นี้นะครับ ก็ขอ ฝาก Subscribe และกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ